เป็นวันที่เหมาะจะมาทัศนศึกษากันในสวนสาธารณะ การเตะบอลเป็นเรื่องน่าสนุก
Woo!
โอ้โอมีบางคนไม่ยอมแบ่งเพื่อนเล่น
Hmm?
เขาขับเข้าไปในสวนแล้ว เขาหายไปไหนแล้วควรเรียก Super Truck นะลิลลี่
Hey.
สวัสดีทุกคนดูน่าสนุกนะแต่ลิลลี่ต้องการความช่วยเหลือนะคาวมีเด็กหายไปในสวนสาธารณะนายมาช่วยได้ไหม
Hey. Uh-huh. Uh-huh.
Super Truck มาช่วยแล้วนะลิลลี่มีเบาะแสอะไรบ้างไหม ไม่ต้องห่วง Super Truck จะหาเขาเอง
Oh. Huh? Huh? Oh. Huh?
นั่นไงน่าจะเป็นเขา
Ah. Hey. Huh? Hey. Huh?
อ้าวนั่นไม่ใช่เขาสวนนี้ใหญ่มากนะ Super Truck นายน่าจะแปลงร่างนะ
Hmm. Mm-hmm. Hmm. Ah.
รถซุปเปอร์เรซคาร์เป็นไอเดียที่ดี
Ah. Uh-huh.
เขาน่าจะอยู่แถวนี้ที่ไหนสักแห่ง
Ha. Mm. Uh-huh. Ah. Huh? Oh. <gasps>
เขาอยู่นั่นใกล้ๆสะพาน
Oh. Oh. Uh-huh.
ไม่เป็นไรนะเบบี้ซุปเปอร์เรซคาร์จะพาเธอกลับไปเอง เบบี้คาร์พร้อมจะแบ่งกันเล่นแล้ว โอ้โอลูกบอลไปติดบนต้นไม้ช่วยเอาลงมาได้ไหมซุปเปอร์เรซคาร์
Ah. Hmm.
เอาเลยซุปเปอร์เรซคาร์เหล็กไปที่ลูกบอล
Uh-huh.
Oh, oh, bebê.
ลองใช้ เอส ที สามพัน ดูดีไหม
Uh-huh. Hmm.
อย่างนั้นละ เธอแบ่งกันเล่นดีมากเด็กๆ การแบ่งของเล่นจะยิ่งทำให้สนุกมากขึ้น จริงไหมซุปเปอร์เรซคาร์ ขอบคุณที่มาสอนเด็กๆเกี่ยวกับการแบ่งปันนะ ซุปเปอร์ทรัค ลิลลี่เอาคัพเค้กมาฝาก อยากจะแบ่งกันไหม ดูเหมือนว่าแครี่กำลังรอไอศครีม ที่กำลังทำจากเครื่องทำไอศครีมเครื่องใหม่อยู่นะ โอ้โอ้มันดูไม่ดีเอาซะเลย แครี่เกิดอะไรกับเครื่องทำไอศครีมน่ะ แครี่ ฉันพยายามจะเตือนเธอแล้วว่าเครื่องมันพังและเสียการควบคุม แครี่เราต้องการความช่วยเหลือ
Na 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 na. Do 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 do. Hey hey.
สวัสดีค่ะกำลังเตรียมจัดส่งของอยู่เหรอ เรามีปัญหาที่ร้านอาหารของแครี่และเราต้องการความช่วยเหลือจากนาย
Uh-huh.
แครี่กำลังทำไอศครีมสำหรับงานปาร์ตี้แต่เครื่องทำไอศครีมมันเกิดรวนขึ้นมา อืมดูเหมือนเครื่องจะพังไปเรียบร้อยแล้ว
Oh.
ซุปเปอร์ทรัคมาแล้วแต่ข่าวร้ายก็คือมันสกปรกไปหมดเลยนายช่วยแครี่ทำความสะอาดได้ไหม
Kappa.
ดีเลย รถขยะ
Hmm.
เป็นการแปลงร่างที่เหมาะกับงานนี้
Huh.
มากๆ
Ha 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 ha.
ขาวอารมณ์ดีเสมอเลย ฮ่าฮ่า
Huh? Hmm. Hmm. Hey, yeah.
แม้กระทั่งการทำความสะอาดยังเป็นเรื่องน่าสนุก
Huh? Mm-hmm. Ha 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 ha. Mm-hmm. Ha. Mm-hmm. Uh-huh. Huh. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
เอาละ
Mm-hmm.
มันก็ไม่เลวไปซะทีเดียวถึงเราไม่มีไอศครีมแต่อย่างน้อยเครื่องก็หยุดไปแล้ว
Aha. Oh. Huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
โอ้ไม่ฉันเพิ่งจะพูดไปเมื่อกี้นี้เองอาการมันกำเริบขึ้นมาอีกแล้วระวัง
Uh, uh, huh? Huh. Mm-hmm.
ดูสิซุปเปอร์ทรัคหมุดล็อกมันไม่ควรจะหลวมนะ นั่นอาจเป็นสาเหตุให้เครื่องมันรวน
Huh. Ha. Yamanama.
ซุปเปอร์ทรัค
Yama.
นายจะจัดการยังไง
Ha ha. Yamano.
เอาละซุปเปอร์ทรัค
Mm-hmm.
เราต้องเอาหมุดล็อกกลับไปใส่ที่เดิม นี่เป็นโอกาสเดียวที่จะหยุดเจ้าเครื่องนี้ได้ ได้แล้ว
Hmm. Ha ha
มันได้ผล
ha ha.
ทำได้ดีมาก
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh.
ทำได้ดีมากเลยทั้งคู่ทุกอย่างสะอาดเอี่ยมอีกครั้ง ตอนนี้ฉัน
Oh,
คิดว่า
I know my babo.
พวกนายควรได้รับไอศครีมสำหรับความทุ่มเทในการทำงานกันหน่อยนะ
Huh? Ha ha ha. Boo. Hmm.
อืมอร่อยใช่ไหม
Oh. Uh, um.
ฮ่าฮ่าวันนี้สนุกมากเลยขอให้อร่อยกับไอศครีมกันนะเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่
Hello.
มาเล่และขาวเป็นรถแสดงผาดโผนในวันนี้ High five กันหน่อย แล้วค่อยมาซ้อมกันใหม่นะมาเล่
Oh. Uh-huh. Uh-huh.
กำลังเจอปัญหาไฟฟ้าดับกระทันหันภายในเมือง ทั้งเมืองไม่มีไฟฟ้าใช้แล้ว คาร์ล นายต้องช่วยเมืองของพวกเรานะ
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh. Mm. Huh? Uh-huh.
ซุปเปอร์ทรัคถามว่าพอจะมีหนทางอื่นไหมที่เราจะสร้างพลังงานขึ้นมาได้ แดนบอกว่าอาจจะพอมีทางนะ กังหันลมสามารถชาร์จพลังงานได้ ใช่เลย แต่วันนี้ไม่มีลมเลย
Hmm. Oh. Uh-huh.
นายมีไอเดียไหมซุปเปอร์ทรัค
Hey.
รถไฟ Super Train ว้าว
Uh-huh.
เยี่ยมไปเลย
Hey.
เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่น่าสนใจมากๆเลยซุปเปอร์ทรัค
Mm-hmm.
นายกำลังจะทำให้กังหันนี้ทำงานโดยใช้ความเร็วสร้างกระแสลมใช่ไหม
Mm-hmm. Uh-huh.
ฉลาดล้ำไปเลย มันทำงานแล้ว
Huh? Huh?
โอ้ไม่ มันหมุนเร็วมากๆเลย ลองดูอีกครั้งซุปเปอร์ทรัค
Uh-huh. Uh-huh.
ไปต่อซุปเปอร์ทรัค
Oh. Oh, ba ba ba.
โอ้ไม่ อีกแล้วเหรอ
Mm? Oh.
ใช่แล้วเราจำเป็นต้องหยุดรถที่เข้ามาขัดจังหวะ
Hey.
เอส ที สามพัน
Hey.
ใช่เลย
Ha.
เครื่องไฮไฟยอดไปเลย ระวัง ไปต่อซุปเปอร์ทรัคมันใกล้จะเต็มแล้ว มันเต็มแล้ว ชัยโย ซุปเปอร์ทรัคชาร์จพลังงานให้คาร์ซิตี้ ชัยโย มันเป็นวันที่ยอดเยี่ยมไปเลย
Hey, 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 hey.
โอ้สวัสดีทุกคนกำลังฝึกมงอยู่เหรอ
Uh, ayaba.
ระวังกันด้วยนะอย่าให้มันหล่นฉันได้ยินมาว่ามีฉลามอยู่ในแม่น้ำ
Uh-huh. Oh.
ดูเหมือนจะมีเรื่องนะนายควรไปสืบดูหน่อย
Uh-huh. 那个，嘿嘿。Uh-huh.
วอเทอร์กำลังเดินทางไปการแข่งขันฟุตบอลเขาเป็นผู้ตัดสิน แต่รถติดหนักมากๆเลย จนวอเทอร์ผ่านไปไม่ได้การแข่งขันจะเริ่มไม่ได้ถ้าไม่มีเขา
Mm-hmm. Ba-da-ba, ba-da-ba. Ha ha. Ha ha. Huh.
วอเทอร์ซุปเปอร์ทรัคมาช่วยแล้ว
Whoa.
มีไอเดียอะไรไหมคาร์ล
Nah. Uh-huh. Mm-hmm. Ha ha.
ฉันไม่คิดว่ามันจะได้ผลนะ
Mm-hmm. Yamanu.
เอาละนายควรแปลงร่างได้แล้ว ขึ้นมาได้เลย เอาละซุปเปอร์ทรัคจะขับฝ่ารถติดไปเลย ว้าวอย่างเร็วเลย
Moho.
ว้าว
Oh, oh no. Mane mane mama.
ใช่แล้วนายต้องกระโดดไม่งั้นวอเทอร์ไปไม่ทันแน่
Aha. Hmm. Oh, ha.
ว้าว
Ha.
นายทำได้
Oh, my mama.
โอ้ไม่นะ มีขยะอยู่บนรางเยอะมากเลยนายวิ่งไปไม่ได้
Oh. Balinda.
วอเทอร์ออกมาก่อน
Oh, yeah.
ไม่เป็นไรนะซุปเปอร์ทรัคมีแผนการ นายจะทำอะไรต่อ
Mm-hmm. Oh, yeah, mama. Ha. Oh, no, mo, mo, mo.
ไม่เป็นไรนะวอเทอร์ เอส ที สามพัน รู้ว่าจะพาไปที่ไหน เอส ที สามพัน ไปเลย มันต้องอย่างนี้ล่ะทุกคนนักฟุตบอลดาวเด่นของคาร์ซิตี้กำลังบินไปแข่ง ดูเหมือนจะมาทันเวลาพอดีเลยนะวอเทอร์ ฉันชอบฟุตบอลจริงๆเลย นี่มันอะไรเหรอด็อกเตอร์ซิก โอ้ไม่ นายโคลนนิ่งซุปเปอร์ทรัค หุ่นยนต์มีชีวิตแล้วแต่ดูเหมือนปีศาจมากกว่า ชุดฮาโลวีนสวยมากเลยเด็กๆระวังด้วยนะเด็กๆโอ้ไม่ลูกกวาด นายไม่ได้ฝันไปน้ำมันคู่แฝดจอมป่วนของนาย โอ้ไม่เด็กๆคิดว่าซุปเปอร์ทรัคขโมยลูกกวาดไป นายต้องเอาลูกกวาดกลับมาพวกเขาจะได้รู้ว่านายคือผู้บริสุทธิ์นะซุปเปอร์ทรัคได้เวลาแปลงร่าง หุ่นยนต์วิ่งเร็วมาก
Oh.
ได้เวลาใช้มนต์วิเศษแล้ว
Uh-huh.
คาถาจะหยุดเจ้าหุ่นยนต์ เฉียดไปนิดเดียว นายต้องแย่งตะกร้าก่อนที่เจ้าหุ่นจะหนีไป
Uh-huh.
ตรงเป้า
Hey.
เด็กๆคงรอกันอยู่
Mm-hmm. Ha. Hey. Mm-hmm.
ตอนนี้ทุกอย่างปกติแล้ว ได้เวลาไปงานประกวดชุดฮาโลวีนกันแล้วล่ะ
Uh-huh.
งานประกวดชุดฮาโลวีน ซุปเปอร์ทรัคและเด็กๆอยากมาเข้าร่วมด้วย จะชนะการประกวดด้วยชุดนี้เหรอด็อกเตอร์ซิก คราวนี้นายวางแผนจะทำอะไร ระวัง
Mm. Mm?
โอ้ไม่สลามทำชุดของทุกคนเสียหายไปหมด ชุดของทุกคนนอกจากนายนะด็อกเตอร์ซิก โอ้ไม่ งานประกวดชุดฮาโลวีนพังไปหมด แต่ชุดของด็อกเตอร์ซิกยังดีอยู่ เขาจะเป็นคนเดียวที่จะชนะ มันไม่ยุติธรรมเลยนะ เพราะด็อกเตอร์ซิกขี้โกง นายช่วยได้ไหมซุปเปอร์ทรัค
Uh-huh.
มนต์วิเศษล้างรถ ด็อกเตอร์ซิกต้องเรียนรู้บทเรียนเกี่ยวกับการแข่งขันอย่างยุติธรรม
Uh-huh.
ปืนสลามเยี่ยมเลย นี่เป็นสิ่งเดียวกับที่นายทำกับผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆไม่สนุกเลยใช่ไหมล่ะนายถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขัน
Mm?
ชุดพ่อมดคือผู้ชนะ ยังไม่หยุดเหรอด็อกเตอร์ซิก
Huh?
ระวังซุปเปอร์ทรัค
Hmm. Aha. Mm-hmm.
หุ่นยนต์กลายเป็นมิตรแล้ว เหมือนด็อกเตอร์ซิกจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนะ